คือพอเข้าไปถึงปุ๊บทุกคนก็จะสัมผัสได้เลยว่าเหมือนมาช้อปปิ้งที่เกาหลี position ของเราแตกต่างจากร้านอื่นอย่างชัดเจนมันมีโอกาสที่จะทำให้ร้านเราอะโตขึ้นอย่างมากๆ ก็เริ่มจากตอนแรกค่ะเป็นเภสัชกรแต่ว่าชอบในเครื่องสำอางเกาหลีพอเราเข้าร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นมัลติแบรนด์หรือว่าอะไรก็ตามปรากฏว่าเราไม่ได้ในเครื่องสำอางที่เราชอบเราก็เลยคิดว่าถ้าเราเปิดร้านที่มีเครื่องสำอางเกาหลีแบบที่เราชอบเนี่ยก็คือน่าจะดีเริ่มต้นคือเปิดเป็นร้านเล็กๆอยู่ใต้ลีโดไซส์ประมาณ3เมตรคูณ3เมตรจุคนได้แค่ประมาณครั้งละ4คนเองค่ะแต่พอเปิดมาแล้วปรากฏว่ากระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเข้าทีนึงก็คือ 10-20 คนก็คืออัดกันอยู่ในนั้นเป็นตู้ปลาเลยค่ะ เครื่องสำอางเกาหลีที่อยู่ในร้านเราเนี่ยจะอยู่ในสัดส่วนที่เยอะมากเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆถ้าเดินเข้าไปในร้านไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งไฟ การจัดเรียงสินค้าการวางสินค้ารวมไปถึงตัวสินค้าเองที่แตกต่างจากร้านอื่นคือพอเข้าไปถึงปุ๊บทุกคนก็จะสัมผัสได้เลยว่าเหมือนมาช้อปปิ้งที่เกาหลี KOL ที่รับจากของเราไปก็คือเน้นการใช้จริงรีวิวจริงบางที KOL มาซื้อของที่ร้านเราก็จะแนะนำว่าอันนี้สิอันนี้ไหมเป็นของเข้ามาใหม่นะจากเกาหลีที่เกาหลีเขาใช้กันจริงๆคือเราเน้นความเรียวคือของดีจริงเขาก็กลับมาซื้อซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ต้องแจ้งก่อนว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นกลุ่ม smart shopping คือเน้นคุ้มค่าคุ้มราคาทางร้านเราก็เลยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าโดยการจัดโปรโมชั่นในทุกๆเดือนโปรโมชั่นเราจัดเต็มมากโดยการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนสินค้ากันบางทีลูกค้ามาในร้านนะคะยังแบบอุ๊ยอันนี้ตกลงว่าลิปแท่งนี้เหลือ99 บาทเหรอยังไงฉันก็ต้องซื้อเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยเหมือนอยากจะเข้าร้านเรื่อยๆตื่นเต้นที่จะเข้าร้านเรื่อยๆค่ะ จริงๆโควิดไม่ได้ทำให้ลูกค้าอยากสวยน้อยลง คือผู้หญิงทุกคนต้องอยากสวยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วพลอยมองว่าจริงๆโควิดก็คือแค่ทำให้พฤติกรรมการซื้อของลูกค้าค่ะ เปลี่ยนไปเฉยๆ จากการที่ลูกค้าเคยเดินมาที่ร้าน ลองสีได้ แต่ว่าโควิดทำให้ลูกค้าไปใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ก็แสดงว่ายอดขาย
ยอดขายไม่ได้กระทบเลยค่ะ เพราะว่าพอก่อนโควิดโชคดีที่เรามีการเตรียมแพลตฟอร์มออนไลน์ของร้านเราอยู่แล้ว พลอยมองว่ากระแสเกาหลีอ่ะกับคนไทยตอนนี้มันแทบจะกลืนไปเป็นวัฒนธรรมที่แบบใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นการที่ร้านเราเปิดเป็นร้านเครื่องสำอางเกาหลีอะค่ะ แล้วก็ position ของเราแตกต่างจากร้านอื่นอย่างชัดเจน มันมีโอกาสที่จะทำให้ร้านเราอะโตขึ้นอย่างมากๆ คือเราไม่ได้มีคู่แข่งแต่เราอะเหมือนโตไปกับลูกค้าของเรา แล้วก็ทำให้ลูกค้าคนอื่นๆรู้จักเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามคือมันโตไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ